ดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราสองคนจะมาผัดเผ็ดปลาดุกให้ทุกคนดูนะครับ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
ล้างปลาด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเตรียมพริกเตรียมกระเทียม เด็ดใบกะเพราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็จะเอาพริกกระเทียมของเรามาตำนะครับ ไม่ต้องตำละเอียดนะครับตำแค่หยาบๆก็พอแล้ว ปรับไฟให้แรงนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป เอาพริกกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปเจียวนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับผม ผัดไปเรื่อยๆเลยครับจนหอมเลยครับ เมื่อผัดหอมได้ที่แล้ว เราก็เอาปลาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปครับ ผัดปลากับพริกที่เราเตรียมไว้ให้เข้ากันเลยครับ แล้วเราก็นำเครื่องปรุงของเรา มีซอสหอยนางรมนะครับ ซอสปรุงรส ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปเลยอย่างละ1ช้อน ที่ขาดไม่ได้ผงปรุงรสครับ ครึ่งช้อนครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนเหมือนกันครับ ผัดให้เข้ากันครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ แต่อย่าผัดแรงนะ ไม่งั้นปลาของเราจะเละนะครับ ต้องค่อยๆผัด เมื่อปลาเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เราก็จะเอาใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยกระชาย เอาไปคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราครับ จะใส่มากใส่น้อย ก็แล้วแต่เราชอบเลยครับ ผัดให้เข้ากันจนใบกะเพราของเราสลดนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับผม หน้าตาของเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม น่าทานไหมล่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ผลงานของพวกเราด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ